ออร์แกเนลที่ไม่พบในเซลล์สัตว์คือข้อใด คลอโรพลาสต์ ออร์แกเนลที่พบเฉพาะในเซลล์พืชคือข้อใด ผนังเซลล์ ออร์แกเนลที่สามารถพบ DNA ได้คือข้อใด ไมโทคอนเดรีย ออร์แกเนลใดที่พบในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไรโบโซม ข้อแตกต่างระหว่างคลอโรพลาสต์และไมโทคอนเดรียคืออะไร สังเคราะห์ ATP จากวัฏจักรเครบ สารที่ผ่านเมมเบรนได้ดีที่สุดคือสารใด สารที่ละลายในไขมัน ข้อใดคือส่วนสำคัญของผนังเซลล์พืช เซลลูโลส